làm cặp, làm cặp cái nào tương tư sau này bây giờ thay kịp đơn này, chẳng thấy thấy là bây giờ không, chẳng thay kịp cái nụ đây công nhân chủ của nụ làm cặp, làm cặp sau này. người làm là người làm, 要的修。 ใชทันทีนุ่นไไม่ได้อยู่นี่นุ่มเลยส่งนี่เชือกับด่านหอะไรนี่นีจะสินไปใช้ Cái này ngân phim Khai lên bún dưới hơi ở đây bây giờ hẹp hẹp Phải xem đi yếu trông dưới đây bây cặp sao chắc sẽ thải bạc bạc sao đây anh nó hẹp eo rồi bí lời đồng tơ vai ai sao này rồi dàn cặp nào bằng thì anh à, này đôi thì dàn thế ba ba เดี๋ยวสุดท้ายเอาดินทายกัทีน้งฝนตกเป็นเหนักเลยนะพี่น้องเราเข้าไปถ่ายกันเลพี่น้องงก็เลยพี่องไปคไปไปพี่น้องไปอยากเลยนพี่น้องที่ลัไปพี่น้องเขไปถ่ายเั้งกล้องบนรถเศร้าพี่น้องเลยยเลยกเดินถ่ายเ่อยถ่ายเร่ยนะเนยเง่ทางพเต็มเตื่นนี่เนาะ เราไปว่ไปไปนอนครงถามพี่น้องไ,ไ,ไปหไปไลไรกนทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับไป,ปตั้งเทศแรก็ค่อยไป,ไปนะครับ bạn Hoa lạc hoa lạc nó. Ô tìm hôm nay nó bị nó. ยังกับกเลยพี่น้อยักับพีน้องนับไปกลยนะพี่น้องยัมกับ้าวนัน้องเออป้ากันไหนเหรอพี่น้องบอกพี่น้องว่ายังนี่พี่น้องยังน้อยังกับเศว้านี่พี่น้องเลยใกล้เติบนะพี่น้องนะพี่น้องนี่พี่น้องไปนทองิทยักัวน่อยนึงพี่น้องมูหัวพี่น้อง นัพี่น้องนัน้องเล่นฮัลโหลก๊อั่พี่น้องตัดหาไว้นี่พี่น้องน่พี่น้องอ้หมดพี่น้องไอ้หมดชุคุเลยอัยก็ีล่ออดออ่นไปเลยพี่น้องขยาไปเลยพี่น้องขาไปยามไปเพี่น้อง ไปแล้เขไม่เห็นอไน้องเขาไปไวตถกันไปแลกำลังไปย่างไปพีองบนดาบนเก่าบนเดิมพีอง่น้งอันนี้ก็จะหอดนั่นและพียงทรายแหงอะไรพยายามกลับมอนี้พียน้ล้มาพีงไหมยมกลับเพีองกล้วาบางพี่องสาวจะถือจะไม่ถือพี่น้ล้นี่ัของมูพี่น้อง

Tức lên, tức lên Xe à Không bỏ Này, không bỏ mẹ À, phía đông Ôi, phía đông rồi, đây lên Vòng xếp không? Đây, đây, đây Lên nó kín leo Ôi, uh. uh, uh, kẹt rồi Ôi uh. Ôi, uh, xuất thải cả bữa nay Sự thải cả bữa nay bẹp bưng từ không mua nè phía đông Nhưng nói hả có nhắn đầy vô โอ้ยมานมันหลังนี้นะหลังตื้ปูเลยปูมานแห้งมันแห้งถึงแล้วถึงแล้วมานมาพี่น้องเจอเจอพี่น้องอย่าอยู่อย่าอยู่เปิ้งในปิ้งมือแรงนะไปไปผมไปลุ่นหลังหลังสุดท้ายรุ่นลุ้นพี่น้องลุ้นหลังนี้เจ้าบุญถือเจ้าบุญถือพี่น้องเจ้าบุญถือเจ้าบุญถือพี่น้องลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นเด้อ Ôi oh, thư làm Phi nào Ôi oh, thư làm, Nú nói nú nói Xùm xùm Nì Ô Đi kênh đi kênh Nì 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 Ôi mà xin nói nó Phi nào Ôi oh, Phi nào Này xong cô Tô điều Tô nói Phi nào Mà cái này nuôi cho bài lên không? Ừ Đây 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 Đi kênh đi kênh Đi chạy đi, đai, đai. đi Phải xong ăn là đi chạy nó phía nào Phải đây tôi nhảy phần đi chạy ไปเองพี่น้องอ้าพี่น้องคันี้เด้อ๋ยวขอมือก่อนพี่น้องเลย